บัดนี้เป็นครั้งที่86กของการสวดมนต์กิจกรรมความเพียรพระปิตายอดเศรษจ,จีประเทศลราและลุงปรทวดต้นกับวันที่3กุมภาพันธ์พุทธศัก,การาช2569เข้าพเจ้าในอิทธิพลประวลตัวขอเปลี่ยนว่าจาสาธยายุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสามบ,บูชาและเป็นอาจารย์ยบูชาแด่องค์พระขวัมปติเทระเจ้าองค์หลวงปูสงป่สเมเด็จดุลหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามินี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอันโมทนาในการเสอสาทายายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรันาตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันคงแก่การสื่าทายายมนต่อไปด้วยเถิดบทที่หนึ่งบทสวสดชุนมุมเทวดาสมัตาจากกวารสุอัตตะกาจัุติเทวดา ธรรมังมุนีราชาสาวุณันตุสากโมกตังสาวเคกามีจุรุเปคิดิสิกาตระเทจันติเทมิจันติเทวิมานีทีเปรเทจักามีตรุวนาคาอเนเข้ตุมิเกเเคุณมาเจยันตุเทวะชราธารวิสเมยักขันธปนาคาทิสันตาสันติเเยังมุนีวรากวัชังสาวุโมสุนันตุธรรมสาวุากาโรอายมพันตาธรรมสาวุากาโรอายมพันตาธรรมสาวุากาโรอายมภัทน บทที่สองบทสวดนามการสิทธิคถานมโมตัสสะปะกวาโตอรหัตโตสัมมาสัมพุตตะสะนัมโมตัสสะปะกวาโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธัสะบทที่สาบทสวดสัจจกิริยคถา Natin me ajang ang saranang putum warang etena sata wacena suntum me hontung sapata. Natin me sarana saranang anjang tamum me sarana ang warang etena sata wacena suntum me hontung sapata. Natin me sarana ang anjang sangkum me sarana ang warang etena sata wacena suntum me hontung sapata. Buti si busuat mahakaru ikona to tiatika katha. Mahakaru ikona to ataya sapapani ng कौलेन तवा पारि सपा पत्तो संपोति मुत तम सचा वचिना नुन तो महाकारु इको नाथो हिताया साप पाना तवा पारि सपा पत्तो संपोति मु तम सचा वचिना नम हुन महाकारु इ इको नाथो सुखाया साप पाना पारमी सपा पातो संपोति मु एतेना सचा वचिना नम हुन บทที่ห้าบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสตังเอกังสมัยยังภักขวาสเกตุวิหารติกะปีรวัตุสัมิงมหวเนมะหกตาบิโกสังเขนั้นชาติอินปันจำตัยหินปีกุสตัยหินกับเพียงว่าอรหันตัยท่าสัยจโรกถาตูหินเทวตาเยปุญเจนัสสุนิปติตาหุนตีภักขวันตังทศนัยยาปิโกสังขันจอาตุโคจตุนังสุทาวาสกาญิกานังเทวานังเอตตาตโหสิอายังโคภักขวาสเกตุวิหารติกะปีรวัตุสัมิงมหวเนมะหกตาบิโกสังเขนั้ สติงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเตหิวะอรหันเตหิทาสหิจโรกัตาตุหิเทวตาเยปุญเญาณสันนิปปติตาอุนเตหะกัวันตังทัศนายภิกุสังคันจายันโนนาเมยมปิเยนาพักวะเตนุปสังกเมยามาอุปสังกมิตวะพักวะโตสันติเกปัญเจกขาถาปเสนยมาเตอาทโกตาเทวตาเสนยธาปินมะปราวา ปุริโสสัมมาจิตังวาภาหังปัสสาวะยะปัสสาวะตังวาภาหังสมิเชียอาวเมวัสท้าวเสสุเทวีสุอันตรีตาภะวัตโตปุระโตปะตุระหังสุอาตุโภตตาเทวตาภะกวันตังอาภิวาเทตวะเอกมันตังตังสุเอกมันตังกิตาโคเอกเทวตาภะกวัตโตสันติเกอิมังฆาตังอปาสิมหสัมมิโยปวนาสัมิงเทวกาญาสัมมาคตาอคติมหิมังคัมมะสัมยังธากิตายะอัปปราชิตสังคันติอาตโคอัปปราชิตวตาภะกวัตโตสันติเก อิมังค่าทังอาภัสริตาตาราภิกขบูสมะทังจุเจตังอัตโนโอชุกมาคังสุสาวรธิวันิทานิคเฮตวาอินทาริยานิรักขันติปัติตาติอัตคภุอัตคภุอัปปารัติวตาภะคุวัตโตสันติเกอิมังค่าทังอาภัสเจตวาขีรังเจตวาปาริฆังอินขีรังโอหะจามเมชัตเตจารันติจุถาวิมาราจขุมมัตตาสุธันตาสุสุนักขาติ อตุโคอภิราติวตาปะกวโตสันติเกอิมังคาทังอปาสสิเยเกจิปุตังสระนังกตาเสนาเตคมิสันติอปายภูมิงภหายามนุสสังเถหังเทวกายังปริปุเรนสันติเตอาตุโคปะกวาปิโคอามันเตสิเยตุญเยนนาปิกเวทังสสุโรกตาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนเตถากตังท้าสนายาปิภูสังขันจายปิเตปิกเวอหิสุงติตมะตานังอรหันโตสมาสมุตา संपे पकवंता एता परम सन्निपातिता अहे सुंसयथा विमयहं एतरहि येपिते भिकवे पविसंति अनाखतमता नंग अरहंतो समासंभुता ते संपे ภวันตานังเอตารมเยเทวตาสันนิพติตาวิสันิสยธาติมาเยหังเอตระหิอาจกิสามีวเยทวกายนังนามานิกิตายสามีภวเยทวกายนังนามานิเติสามีภควเยทวกายนังนามานิตังสุนาสาทุตังมณสิกาทาลิสามีติเอวมพันเติหเติกูภวตโตปจัสสสุภควาเอตาทวจาสิโรกมนุตสามียตุมมาตถาสิตายสิตาจุริขารังิตามาิาปส วลาตีนารมหังสาภิสัมพุนโอธาตมะนัสาสุธาวิบสะนมะนาวิลาพิญญุปัจจสเตรยาตวะวเนกาปิรวะตเวตโตอามันตเยสทาสาวเคสะสเนรเตเทวกาญาอภิตันตเตวิชานนตภิกขโวเตจอาตาปมะกรุงสตวะปุตสาสาสนาเปสัมปะตุระหุยานังอมนุษยานตาสนาเปกสตามาตาคุงสหสังอาตาสตาริงสตังเอกสหันสานังอมนุษยานามาตสุงอเปกนันตมาตาคุงกิสาสภะปุธาอหุ ตันชาสาพังอภินญญาววกิตตวานิชกภูมาตุโตอามันตเยสท่าสาวเกศาสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาตปิกโุเยวหังกิตตยสามีมิรหิอนุบุปโสสัตตาสาอาสาวะยาข้าภูมากาปิรวัตวาอิติมันโตจิติมันโตวันนวันโตยาสัสิโนโมธมานาอภิกามู พิกูนังสมุทิงวนังฉาสาหาสหายมัวตายากนานาตวานิโนอิติมันโตจิติมันโตวันละวันโตยากาสนาโมตมานาอภิกามุขพิกูนังสมุทิงวนังสาตาชิราติสหาสายคานานาตวานิโนอิติมันโตจิติมันโตวันละวันโตยากาสนาโมตมานาอภิกามุขพิกูนังสมุทิงวังฉาอิเจเตโสราสหาสายคานานาตวานิโนอิติมันโตจิติมันโตวันละวันโตยากาสนาโมตมานาอภิกามุขพิกูนังสมุทิงวังเวสามิตาปัญจสกายา ข้นานาตวันโนอิติมันโตจิติมันโตวันนวันโตยาสสิโนมตมานาอภิกมุทีคูนังสมติงวนังคุมพิโรราชกหิโเวปุสานิเวสนางปิญญวนังสตาสสังยาคานังปิุราติเุมพิโรราชกหิโโสภะาสมิติงวนังปุริมัญชัดิสังราชตตารัตโตปัสสติันธภานัลอภิปติมหาราชยาสาสิโสุตตปิสตากาหโวอินทนามะมะปะราอิติมันโตจิติมัวันวันตยาสิ อิค่นังสมิติงศนังทักินันจัติสังราชวิรุณหโหต่อภาาสถิตคุมพันธนังอธิปติมหาราชายาสาธิโสภูตตเปิดประทับพระหัวอินทนามามหาปราชัยติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสาธิโนมตมะนาอภิคามุอิค่นังสมิติงศนังปัญชิมันจติสังราชวิรุณระโหต่อภา

สัตตาภะวะอินถนามามหาภราอิติมันโตชิติมันโตวันโนวันโตยัสสสิโนมุธมานาอะบิกามุงอีกูนังสมิติงวันังปุริมาติสังถัตตาราโธทาคินีนับวิรุณะหกโคปัจมีนับวิรูปะโคปเวโรอุตรังกิสังจะตาโรเตมหาราชาสมวันตาจัตุโรศิสะทัตถะลมานาอะตังสุวเนธะปิรวัฒเวเตสังไมยาวิโนทัสาอาคูวัญชามิกาสัตถามายาคุเทนตุเวเทนตุ วิภูจัวิภูโตสหัจำธนกามเสโตจากินุมันตุนิมันฑุจากปนาโทโอปมันโยจะเวสุโตจมาเตเรจิตเสโนจากคันธพูนโรราชาชะโนสโกอากูปัญจสโคเจวติมภารุสริยวัจสะเยเตันเยจราชาโนคันธภาสหราชภิโมธมานาอภิกาามุภิกุนังสันติงวันัง atha ku na b a khavi rasaha tajaka k a m r a s t a k u pa y a k s a h a ya t i p m u ra t h a a k u ya sa sino e ravanu mahana ko s p a k a s a t i ngan jena k e ये न खरा चे सा हरिशाज खुवसा दें न चितितरा सुपन्ना खरा च नम से सुपन्न तो कि मा सुबुत्न्हा उपवा हा सुपन्नाथी तेना स मुताम आसुरा पिता से मंत्रो यहाँ की आसुरा थ नएस विपचित सुचि जपहार นังสะเปวโรจะนามกาสันในหิตว่าภริเสนาราหุพัทมุปาคมุงสะมโยธานิพันเตปิคูนังสันติเงนังอาโปจเทวปาตวีจเตโชวายโยตถาคมุงวะตถาคมุงวะรุณาวารุณาเทวาโสโมจจยัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวยาสาสินโนทเสเตเถธาทากยาสเพนนานัตตวันนิโนอิติมันโตจิติมันโตวันนวันโตยาสาสินโนมตมานาอภิกามุ ผิโค่นังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหริยะสัมมาจตุเยมาจันทัสูปนิสาเทวาจันทมาโคปุรากิตาสุริยสูปานิสาเทวาสุริยมาโคปุรากิตานาัตตาเนุรากิตวะอากุมันทวะราหกาวสุนังวสโวเสธุสักูปาคาปุรินทโธตเสเตทากายาสภีนันนาตวานิโนอิติมันโตจิติมันโตวันนวันโตยะสัสโนโมตมานาอภิกาโมผีโค่นังสมิติงวนังอาถาคูสาหภูเทวาจารมาคีสิขารีวาอริติกาจโรชาจุุมมาบู ปานิพาสินุวะรุณาสหธัมม a อาติตาจัณณีจกาสุเรยยรุจิราอาคูอาคูวาสุวเนสินุทเสตเถธะทากายาสัพเพนะนาตะวันนิโนอิติมันโตชิติมันโตวันนวันโตยาสัสินุโมทมานาอภิกามุภิกุนังสมิจิงวนังสมานามหาสมานามนุสามนุสุตมมะคิธาปุสิกาอาคูอาคูมโนปุสิกาอาธาคูหริโยเทวาเยจโรหิตวาสสินุปารคามหาปารขาอาคูเทวายาสัสินุทเสตเถธะทากายาสับเพน นาตะวันิโนอิติมันโตจิติมันโตวันนาวันโตยาสัสนุโมตมานาอวิกามุงภิกขุนังสิณิติวันังสุขะกรมหาอาดุณะอาภูเวขาณะสาธะหะโอทัตตะกายะภาโมขะอาภูเยาววิจักขณาสัทธามตาหารักชามิตะกาเจยะสัสนุธาเนยังอาคาปัจจุโนยติสะอาภิวาสติตเสตเถถะกายะสัเพนาตะวันิโนอิติมันโตจิติมันโตวันนาวันโตยาสัสนุโมตมานาอวิกามุงภิกขุนังสิณิติวันังเจมิยะตุสิตามาจักตะกะ yasa Sasino Sampitaka Rama Setha Choti Nama Ja Aswani Manara Tino Aku Ataku Poleni Mita Setha Taka Ya Sape Nana Tawani No Iti Manto Wanda Wanto Sasino Mutamana Abikamu ผิกูนางสันติเงินนางสัทเทตเทวะนิกายาสเพนานาณตะวันนิโนนามันวเยนาอาคันชงเยจันเยสาทิสาสหปวติชาติมาเครอโอคตินนามาสวังท่าเคโมคาตรงนาคังจันทวะอาสิตาสิตังสุพรหมมาปนตจ้าปุตตาอิติมาตุสหัสันนังกุมารโรติโสยะโสภะคาสัมติเงินนางสหัสสุพรหมโรกานังมหาพรามมาติติทติอุปปันโนจติมันโตภิสมะกายโยยะสาสิโสทเสธาอิสราอาคูปัญเจกวะสวัตติโนเตสัญจมาจโตอา ขาหาริโตปวาริโตเตจะสาภิอบิคันเตสินเทเทเวสพัมมคีมารเสนาอบิคามีปัสสะกันนะหาสสัมนทิยังเอทะคันธะาพันธะราเคีณาพันธมาตุโวสมันตาปริวาเรทามาโวมุนจิตากุจิณังอิตติทัทธมหาเสนโันนะหาเสนนัปเปสียปานีนาตรมาหะจ่าสารังกาตวานเพรวังยะธาภาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิจโกตาตาโสปาจุทาวติสังกุโตอาศยังวเสตัญจาศาปังอภิญญาญาบวกิตวานาจักุมาต โอมมนเตยิตัสสะวะเกสาสะเนระเตมารเสนาอปิกันตาเตวิชานนาตะปีกะโฏเตจอะทาปะมะกรุงสุตะวะพุทธัสสะศาสนังวีตระเกหิปากามุงเนสังโรมังปิอิจฉยุงสัพเพวิชิตะสังขามะพะยาติตายะสาสีโมโมทันเตสหะปุเตหิสาวกะเตชาเนสุตาติบทที่6บทสวดจุลชัยยปกกร นโมเมพุทธเตชะสาระตะนาตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิทธิวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจะตุรูกาคัมภีรักะาสมุทธาภูตุงคังกาจะสัพพมะเยะ ชัยาประสิทธิพวันตุเตียชายาชายาธรณีธรณีอุทธติอุทธตินทีนทีชายะชยาขะคนละตุลนิไสนิไรไสเสนเมรุราชพลนอรชีชยะชยาคำพีระสมพีนาเคนธนาคีปีสาจปูตะกาเรีชายะชยาทุนิมิตาโรคีชยาชายสิงคีสุธาธนมุชาชยาชายะวรุณนมุคะ วรุณนมุคาซาตาชยะชียจำปาที่นาคัคุณลคันโทกชยะชยยขาเจคนาตุรงสุกระพูดชงสีหะพยักคมตีปาเชยชยวะรุณนมุขายาตาชิตาชิตาเสนาลีปุนาสุธนรดีชยเชียสุขาสุขาชีวีชยเชียธรณีตาเลสัทธาสุชัยยาชยเชียธรณีสาปินสัทธาชยะชยย มังกราตยาปวักเคชยาชยาบารุณยาเคชยาชยาราตเสสุระูุชเตชะชยาจยาพรหมเณตคนาชยาเทยาราชาธิราชาชัยชยาจยาบาทวิงสาพังชยะชยาจยาอรหันตปาปเจกปุตสาวังชยาจยามหสุโรหะโรหะลินเทวาชยาชยาพระมาสุราโคชยาชยานาโควิรุณหะโควิรูปปาโคจันติมารวี อินโทจะเวนติโยจากุเอโรวรุโลปีจอาคิวาโยจะปาจุนโหกุมาโรทตตะรัตโกอัฐารัสะมหาเทวาสิทิตาปสาอัธโยอิสินโนสาวกาสัะภาชยรามโมพวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจะทาสปารุจะชัยยักังเอเตนะชยเตเชนะชยโสเทพวันตุเตเอเตนะปุทาเตเชนะหุนตุเตชยมังคารังชโยปีพุทาสาสิเรมโตอยังมรสา ติปปิมาโตปราชโยุโกสยมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยัตถาพรหมคณาเมหสิโนชโยปิปุทาสะสิริมโตอยังมาราสะจัปปพิมาโตปราชโยุโกสยมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยัตถาอินทคณาเมหสิโนชโยปิปุทาสะสิริมโตอยังมาราสะจัปปิมาโตปราชโยุโกสยมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยัตถาเทวคณาเมหสิโนชโยปิปุทาสะสิริ มัตโตอายังมาราสาเจ้าป่าบีมัตโตปราชโยอุโกสยมโพธิมันเทียปะโมทิตาชัยยตถาสุปันนคขณาเมหิสิโนชโยเปปุทาสสิเรมัตโตอายังมาราสาเจ้าป่าบีมัตโตปราชโยอุโกสยมโพธิมันเทียปะโมทิตา ชัยยตธานาคคณาเมหสิโนชโยเปุตัสสเสริมโตอยังมาราสะเจปาบิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพติมันเทปโมทิตาชัยยตถาสะพระมคณาเมหสิโนชยันโตโพธิยาโมเรสักยายนังนันทวัตโน เอวังตวังเอวังตวังวิเชยรโหหิเชยรสุเชียมังคเรอปราชิตตันธังเกศีเสปตวิปโกรเรอภิเศกเกศปะปุถานังอคาปโตปมตติสุนัขตังสุมังครางสุปปาตังสุหุตตังสุขโนสุโมหโตจะสุริยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมวาจกรรมังปทาคินังปทาคินังมนกรรมังปนิทิเตปทาคินาปทาคินานิกาตวานรพันตเถปทา kiनेते ताھاा su கிताਵ हा տसा सने। อรูคาสุขิตาโหนทาสหาสเปหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวาสมิงธานียธิคตาธิคายุกาสตาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพธาระคันตุสัพพัสตานังระคันตุชินนาสาสนังยากาจิปัตนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนราธายุตการิปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโรคาจุปัตวาเตสังอิวาเรนตุจัสสัพพธากายาสุขังจิตตาสุขัง อ๋อด่าฮันตุยท้อด่าังบทที่เจ็ดบทสวดธรรมนิยามสุตตัง <ang> เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะกวะสาวาติยังวิหารติเชตตาวเนอนาคปพินทิกาสะอารามิตาตระโคภะกวะปิโคอามันเตสีปิกโวติปัฏฐนเตติเตปิโคภะกวัโตวจาสุสุภะกวะเอตตาทวัจจอุปาทาวะปิกเวตาทากตาน낭อนุปาทาวะตาทากตาน낭ทิตาวสาัาตุธทัมมติตาธัมมานิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติังตถาคตุอภิสัมพุ 就。 อาภิสัมพุชติอาภิสัมเติอาภิสัมพูชิตวะอาภิสัมเตวะอจิติเทเสติปัญญเปติปัเปติวิวติวิปชาติอุตานิการุติสัพเพสังขาราอนิจจติุปาถาวภิกเวตถากตะนังอนุปาถาวตถากตะนังวสาตุธัมิตตธมะนิยามตาสัพเพสังขาราตุขติตังตถากตุอาภิสัมพุชติอาภิสัมเติอาสพะอาสัมเ ตวะอาเจกเทเทเสติปัญจเปติปัตเปติวิวรติวิปชาติอุตานิกรุณติสัเพสังขาราาติอุปาทาวาติกเวตถากตานังอนุปาาวาตถากตานังทิตาวสตุธรรมะทตตัธรรมะนิยามตัสัเพธรรมะอนัตติตังตถาตัวอภิสัมชัตติอภิสเมติอภิสัมชิตวะอภิสเมตวะอากเทเทเสติปัญญเปติปัเปติ วาระติวิปชาติอุตานิการุณติสาเปธรรมะอนาติอิธรรมวจาพักว่าอัตตมนาเตภิกขุภักวตตภาสิตังอภินันทุนติบทที่แปดบสวดพระเทกรัตคาถา ตีตังนานาวาคเมยะนาปาติกังเคอานาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพระบงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทตีตัมปะหินันตังอปตันจะอานาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ล้ไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาถึงปัจจ,ปปจุบันนันจะโยธรรมังปัจจุบันนัปัจจุ ปัจจุบันนั้นจจโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามนุพัลลูเหยเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งในงอนเงินคอนแข็ง็ขูนพ่อปูนอาการเช่นนั้นไว้อาจเชื่อว่ากิจมาตปังโกชัญญามะระนังมะทนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําในวันนี้ใครเราจะรู้ความตายในวันพุ่งนักฮินโนสังขารันเตนะมหาสินิณัมจุนาพาะการผัดเทียนตบ พอการถัดเพียนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากยมม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตมะตันจิต,ตังตังเวพัทเ์กระโตติสันตุอาจิกเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกก่าเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจครานทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทที่บทสวดธรรมะสังเวคะปัจเวคณนะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิน้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วนะหายไปสัพเพสังขาราทุขาสังขารคือร่างกายจิตใจแรรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิน้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเก่เจ็บตายไป สเปตธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารละไไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของของเราว่าตัวว่าตนของเราอุทวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังบรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามริตรพังอันเราจะตึงตายเป็นแท้วรณะปรโยสาานางมีชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังมีอนิจจังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณะนางเมนียตั้งความตายของเราเป็นของเทียงวะตะควนที่จะสังเวชอายังกาโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครั้นป่าสจากวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธทิเศสติจักรนวลครับพระเถินซึ่งแผ่นดิน การิงคารังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนในรังหาประโยชน์ไม่ได้อันิจังวันแต่สังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทยวธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุชันเตอันเกิดขึ้นแล้วย่อมกลับไปเตสังหูปสมโมสุโขความข้าไปสงบประงับสังขารทั้งหลายเป็นสิ่งย่างยิ่งตะเพศตอมอินจิยาสัตทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มรินสุจมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเทวหังมริสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัในควงม ตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลยบทที่สิบบทสวดเมตตายัางกินจิ ยังกินจีกุศรังกัมบงสพเพหีพัตหกตังปุญญโนอุมโทันตุสุนันตุนโตเยเทวะอาสมิงธานีอธิคตาธิคาุกาสท้าหนโตสุขตาหนตตุขาปโมจันตุมาตาปิตาสุขิตาหนโตตุขะปโมจันตุสัพเพียธิกาสุขิตาหนโตตุขะปโมจันตุสัพเพียาธิกาสุขิตาหุนโตตุขะ โมจันตุสาวเพอาจาริยุปชายาโสกิตาหุนโตตุขาปโมจันตุสาวเพนคาตาโสกิตาหุนโตตุขาปโมจันตุสาวเพเทวาโสกิตาหุนโตตุขาปโมจันตุสาวเพสามะตินังสมิชันตุโวบทที่สิบเอ็ดบทสวดพุชารุปถุทวดนะโมโพธิสัตตุอคันติมายะอิติปะกวานะโมโพธิสัตตุอคันติมายะอิติปะกวานะโมโพธิสัตตุอคันติมายะอิติปะกวา บทที่สองบทสวดปฏิทานนะครับถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคเรโพธิคเรตหินตหินตาธรรมธาเนนัพวันตุปุชิตาโสเถีงกรุณเตถาวิหารรมันเถรเทราจะมัชานวกาจะปิกวสารามิกาธานาปติอุปาสกาคามาจะเตสานิขมาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชราพุทธายเปจอันทสัมภวาสังเสดชาตาอัตวุปปาติกานินญาณิกังธรรมะปรังปะปิจเตสัพเพปิทุกัสสตารณตุสังขยังธาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมะตระ จิปุกราสังโฆหุตุสัพปโควาอัตายาจหิตายาจจอมเหราคตุสัทธรมสเสเภปิธรรมจาริโนวุทิงสัมปะปุเนยยมะธรรมเนอริยปเวทิเตปัสสนาหุตุสเพปิปานิโนพุทธศาสนเนสัมมาธารังปวิญชันโตกาเรติวุปวสตุวุติภาวายาสตานััสนิทังเนตุเนทนิมาตาปิตามาตาปิตาจะอาตระชังจังราคันติปุตกังเอวังธรรมเนราชาโนปะชังราคันตุสาปะตา บทที่สิบามบทสวดเทวตาอายชนะคาถาทุกขปะตาเจนีทุกาพยาปะตาเจนีพยาโสกปะตาเจนีโสกาหุนตุสาเพปิปานิโนเอตาวตาเจอัมเหหิสัมปทังพุนเะสัมปทังสาเพเทวานุโมทันตุสาปสัมปเสติยาธานังคตันตุสัตตายาสีรังรักขันตุสาปตาภาวนาพิรตาหุนตุขาจันตุเทวตาคาถาบทที่สิบสี่บทสวดสมองคนคาถา หุ่นตุสัพพังสุมังคระรักขันตุสาวกเทวดาสาวพุทธานุภาเวนะโสเทหุ่นตุนิรันตรังหุ่นตุสัพพังสุมังคระรักขันตุสาวกเทวดาสาวพุทธามานุภาเวนะโสเทหุ่นตุนิรันตรังหุ่นตุสัพพังสุมังคระรักขันตุสาวกเทวดาสาวพุทธังคานุภาเวนะโสเทหุ่นตุนิรันตรัง ਸੱਪੇ ਪੁੱਤਹਾ ਪਰਪਤਾ ਪੰਚੇਕਾਨੰਚਯੰ ਭਰੰ ਅਰਹੰਤਾਨੰਜਤੇਜੇਨਾ ਰਖੰ ਬੰਧਾਮਿ ਸਪਸੋ ਸੱਪੇ ਪੁੱਤਹਾ ਪਰਪਤਾ ਪੰਚੇਕਾਨੰਚਯੰ ਭਰੰ ਅਰਹੰਤਾਨੰਜਤੇਜੇਨਾ ਰਖੰ ਬੰਧਾਮਿ ਸਪਸੋ ਸੱਪੇ ਪੁੱਤਹਾ ਪਰਪਤਾ ਪੰਚੇਕਾਨੰਚਯੰ ਭਰੰ ਅਰਹੰਤਾਨੰਜਤੇਜੇਨਾ ਰਖੰ ਬੰਧਾਮਿ ਸਪਸੋ ਸੱਪੇ ਪੁੱਤਹਾ ਪਰਪਤਾ ਪੰਚੇਕਾਨੰਚਯੰ ਭਰੰ ਅਰਹੰਤਾਨੰਜਤੇਜੇਨਾ ਰਖੰ ਬੰਧਾਮਿ ਸਪਸੋ ਸੱਪੇ ਪੁੱਤਹਾ ਪਰਪਤਾ ਪੰਚੇਕਾਨੰਚਯੰ ਭਰੰ ਅਰਹੰਤਾਨੰਜਤੇਜੇਨਾ ਰਖੰ ਬੰਧਾਮਿ ਸਪਸੋ ਸੱਪੇ ਪੁੱਤਹਾ ਪਰਪਤਾ ਪੰਚੇਕ ราคังบันธามิสัพปโสสัพเพปุธาภราปต้าปัญเจกานันเจยังพรังอรหันตานันจะเตเจนาราคังบันธามิสัพโสสัพเพปุธาภราปต้าปัญเจกานันเจยังพรังอรหันตานันเจเตเชนาราคังบันธามิสัพโสสัพเพปุธาภราปต้าปัญเจกานันเจยังพรังอรหันตานันจะเตเจนะราคังบันธามิสัพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมกล้าวอุทิศถวายเป็นพระราชบุตรสนแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุริ ikit พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสุสวรรคารายขออันทสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสรรพสมเด็มงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งวกรางปลอดภัยจากทุกสวงภพภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมามาที่งงมคสอ์เด็จพรีทั้าดรงดารงอยู่ในควมดดีงาามตลลอก นอนีกทั้งขอเทพเทวาทั้งหลายได้โปรดผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่มงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายเรารวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิบอมฤตได่จะสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและนิตทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ปกครองและผู้บูชาทุกประการเทือนสาธุ